สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของ ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการประเพณีสรงน้ำเจดีย์อธิธาตุครูบาหลวงโสภาพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์ครบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาและเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกจัดงาน ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดฝายหิน หมู่หนึ่ง ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และมีมหกรรมกีฬาหมู่บ้านฝายหินครั้งที่สอง ยี่สิบ เมษายน แปดนาฬิกา มีกิจกรรมมหกรรมกีฬาหมู่บ้านฝายหินครั้งที่สอง ณ ลานจอดรถหน้าอาคารธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็มีรายละเอียดที่ มีการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านฝายหินครั้งที่สอง ส่วนกำหนดการ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปตั้งขบวนแห่น้ำสงฆ์ ณ วัดสวนดอกพระรามหลวง แปดนาฬิกาขบวนแห่น้ำสงฆ์เริ่มเคลื่อนขบวนสู่วัดฝายหิน สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์องค์สามเณรและรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน สิบหกนาฬิกาพระสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมกันในพิธี สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย มัคคนายกเก่านำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลและอาราธนาธรรมประธานสงฆ์ให้ศีลห้าและแสดงพระธรรมเทศนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ยี่สิบเอ็ด รูปเจริญพุทธมนต์และสวดมาติกา มัคคนายกกล่าวคำถวายน้ำสงฆ์อธิธาตุครูบาหลวงโสภาและเครื่องไทยทานถวายเครื่องไทยทานแด่พระสงฆ์ในพิธีพระสงฆ์อนุโมทนาสงน้ำรูปปั้นครูบาหลวงโสภาแทนเจดีย์อธิธาตุเป็นเสร็จพิธีก็ขอเชิญชวนคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาของวัดฝายหินและผู้มีความเคารพนับถือในตัว หลวงปู่ครูบาหลวงพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนภาคเช้าภาคบ่ายแล้วเสร็จพิธี ก็ขออนุโมทนากับผู้ที่จะไปร่วมในพิธีสรงน้ำเจดีย์อธิธาตุครูบาหลวงโสภาพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปี ได้บุญได้กุศลได้คุณงามความดีในการบูชาผู้มีอุปการะคุณโดยเฉพาะครูบาหลวงโสภาพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีในปีนี้เชิญท่านร่วมงานพร้อมกันที่วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและได้บุญกุศลบุญบารมีโดยทั่วหน้า ขอเอาพระพุทธเจ้าวันที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นวันคล้าย วันประสูติของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีนี้พระองค์ท่านนั้นทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบพรรษาเจ็ดสิบปีในวันนี้ พี่น้องญาติโยมทั้งหลาย เช่นเดียวกันวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะ ก็มาพบมาปะกับญาติกับโยมอีกเช่นเคย ในวันและเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ เป็นเวลาสามสิบนาทีโดยประมาณ อาตมาภาพตุเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มาพบมาปะกับท่านทั้งหลายเป็นประจำอยู่ ทุกๆวัน ต้องขออนุโมทนาขอบใจเน้อในน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมทุกท่านทุกคน ที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลฟังพระธรรมเทศนา ในรายการปกิณกะแห่งธรรมะ วันนี้เราจะไหว้พระสวดมนต์ถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา ในปีมหามงคลพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาของพระองค์ ตั้งอกตั้งใจเน้อญาติโยมเน้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหโตโสปินังอคันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหโตโสปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโอโตโสปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ วิปัสสิสานามัตถุจักขุมันตัสสะสิริมโต สิกขิสปินามัตถุสัพพพุทธานุกัมปิโน เวสพุทธานามัตถุนะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตถุกะกุสันตสะมาระเสนะปะเมปะเมทิโน โกนากัมมนัสสะนะมัตถุภมนัสสะวุสีวโต กัสสปัสสะนะมัตถุวิปมุตตัสสะสัพพติ อังคีรสัสสะนะมัตถุสกยพุทธัสสะสิริมัตโต โยอิมังธรรมเทเสสิสัพพทุกขปนุทนัง เยจาปินิพุตาโลเกยะถาพุตังวิปัสสิสุง เตสนาอภิสุนามหันตาวิทัสสารธา หิตังเทวมโนสานังยังนามัสสันติโคตมัง วิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิทัสสารทัง วิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ โพชังโคสติยะโตหังปะคิเนอริยยะชาติยาชาโต นาปิชานามิสันจิจะปานังชีวิตาโบโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโอโตโสติกัปปัสสะ โพชังโคสติสังขาโตธัมมนังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปะเร สมาตุเปกะโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษิณา มุนินาสัมมาตคตาภวิตาปะอุลิกตา สังวัตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทา เอกัสสมิงสมเยนะโถโมคคัลลานันจะกัสสปัง คิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสเย เตจะตังอภินันติตวาโรคมุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะปิปิริโต จุนดาเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทะรัง สัมโมทิตวาจะอภทาธัมมาพุทธาสิทานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทา ปะอินาเตจะอภทาตินนัมปิมะอิสินัง มัคคะอัตตกิเลสวะปตานุปติธัมมตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต โดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาตมาขอถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในปีมหามงคลพระชนมายุเจ็ดสิบพระพรรษา ขอให้พระองค์จงมีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรง ทรงมีพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนานได้หนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษา ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอถวายพระพร กรมอุตุกรมอุตุได้บอกได้ตักเตือน เรื่องลมฟ้าอากาศเรื่องฝนเรื่องลูกเห็บ ภาคเหนือเฮาหลายจังหวัดหลายอำเภอจะเจอพายุโซนร้อนจะเจอฝนเจอลูกเห็บ อู้ถึงแล้วตะวานี่ ตอนบ่าย บ่ายสามบ่ายสี่ เกิดลมแรง ที่หนองตองเหมือนกัน พอพอเต็นท์ที่เขาปูที่เขาทำไว้นั้น <laughs> เมียผืนมันถึงบินขึ้นอย่างนี้หรอก แต่ก็บ่เกินสองนาทีสามนาที ลมก็อ่อนเข้าสู่ภาวะปกติ นะภาวะปกติ ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ระมัดระวังไว้เน้อ ถ้ามันเกิดมานี่มันเดือดร้อนทั้งเปิ้นทั้งตัวเก่า ท่านทั้งหลายนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ แต่ว่านี่กินของง่ายแล้ว ก็เป็นงานทำบุญไหว้สาบารมีครูบาเจ้าหลวงจันทร์ ครูบาเจ้านี่อดีตเป็นเจ้าอาวาส ในสมัยก่อนว่าเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ตำบลหนองตอง แต่เดี๋ยวแบ่งเขตปกครองไปสองเขต ครูบาเจ้าหลวงจันทร์นี้ ถึงแก่กรรมไปเมื่อวันที่สิบห้า ขอโทษพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เวลานั้นอายุได้แปดสิบกว่า ทางลูกศิษย์ลูกหาญาติพี่น้องคณะครูอาจารย์จึงได้หล่อรูปเหมือนครูบา ประดิษฐานอยู่ที่ โรงเรียนเทศบาลหนองตองวิทยา แต่ว่านี่ก็มีคนไปร่วมงานนัก ตุเจ้าสวดแต่ก็ห้าตน มีท่านพระครูวัดพระเจ้าเลื่อมในฐานะเป็นวัดเก่าวัดแก่ที่ครูบาเจ้าหลวงจันทร์เปิ้นเป็นอดีตเจ้าวาด ได้นำญาติโยมตอดพระป่า เพื่อเป็นหากองทุน การศึกษาเล่าเรียนแก่ละอ่อน แต่ตวาอาตมาก็ได้มอบกองทุนไป ประมาณสาวกว่าทุน เมื่อโอกาสเป็นการถวายวัตถุปัจจัยไทยธรรมเสร็จ มอบอย่างเสร็จอาตมาก็กลับมาฉันเข้าที่วัด พอดีบังเอิญวานี้โยมก็มานั่งท่า อยู่ที่วัด มาทำบุญ ก็เลยปั่นโจกปั่นใจปั่นปอนนึกเปิ้นเนี่ย ญาติโยมทั้งหลาย ฉันเข้าตอนก็ไปฉันวะร่วมกับเปิ้นที่ยากาศว่ามันม่วนดี เป็นการเอื้อกำลังอกกำลังใจแก่ญาติแก่โยม ฉันเข้าเพลเข้าตอนแล้วก็อยู่ที่หั่นบ่ไปไหน เวลาประมาณบ่ายสองโมง จังหวัดศรีล้อมเปิ้นบวชปอยสั่งลองสิบห้าปอย โอ้สนั่นปั่นปืนเอกองเอกองม่นกัน ก็ฮือไปพบปะกันว่าที่วิหารใหม่นั่นนะ ถือว่าเป็นมังคละเป็นมงคลได้ลูกแก้วหลายตนหลายองค์ บวชอยู่สืบต่อพระพุทธศาสนาเสียงก้องเสียงกอง เป็นที่ละเมาเอาใจ ก็ได้ให้โอวาท แก่พระนาค หรือสร้างรองทุกคน แล้วก็จะได้ นุ่งห่มผ้าห่มหยังกันในวันที่สามวันพรุ่งนี้ ป้อออกแม่ออกญาติโยมทั้งหลายปีนี้ปล่อยสั่งลองหางดงก็มีสองสามที่ โดยการได้จัดมีปล่อยสั่งลอง อยู่หั่นจนมืดจนค่ำก็เลยกลับวัดอาบน้ำอาบท่าก็ไปที่ไหน อยู่ในวัด อุณหภูมิตะวันนี้สูงสุดสามสิบแปดองศา ฮ้อน ต่ำสุดปัจจุบันนี้ก็สิบแปดองศา อากาศฮ้อนอากาศพอดีเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างอี้ ก็ทำเอื้อญาติเอื้อโยมทั้งหลายและคนทั้งหลายบ่ค่อยสบายกัน เป็นหวัดเป็นไอกัน ท่านทั้งหลายอันนี้ก็เกี่ยวกับ เรื่องต่างๆเล่าสู่เอื้อญาติเอื้อโยมฟัง ชีวิตของคนเฮาเนี่ยญาติโยมต้องสู้ต่อไป ต้องสู้ต่อไปจะมาท้อแท้จะมายอมการ อันนั้นน่ะ เป็นไปไม่ได้ ถ้ามายอมการเนี่ยชีวิตเอาก็อับเฉาอะ ชีวิตก็หาความสุขไม่ได้ นะฉะนั้นอย่าไปการ สู้สู้สู้แต่สู้อยู่ในกรอบในเขตเนอะ เนี่ยอย่างเกินตัวนั้นไปก็บ่ดี เหมือนแต่ว่าอู้ถึงการบำเพ็ญทุกขกิริยา ของพระสมณะโคดมนั่นนะญาติโยม ก็บ่ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เปิ้นก็ได้สอนอุปมาอุปไมย ในการที่สมณะก็ดีไปก็ตามบำเพ็ญเพียร ทำไปเพื่อหวังบรรลุเวยๆนะเอาหนักจัดหนักนะ เปิ้นอุปมาไว้อยู่สองสามอย่างด้วยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราบ่เคยได้หูบ่เคยได้หันบ่เคยได้ยินบ่เคยได้ฟัง เปิ้นบอกว่าสมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ดี มีกาย ไม่ได้หลีกเลี่ยงออกจากกามแล้ว ยังมีความพออกพอใจมีความรักใคร่อยู่ในกามคุณ แม้ว่าบุคคลนั้นได้เสวยทุกขเวทนาอันเผ็ดร้อนแรงกล้า ซึ่งก็เกิดจากความ เพียรก็ดี บ่ได้เสวยก็ดี ก็บ่ได้ควรตรัสรู้ เปิ้นเปรียบข้อนี้เหมือนไม้สด อันชุ่ม ไปด้วยยาง แช่อยู่ในน้ำ คนเราต้องการไฟก็บ่สามารถที่จะสีติดไฟได้ อันนี้เป็นหนทางบ่ถูกแน่นอน ไม่ใช่ทางความสำเร็จ อุปมาข้อที่สองนั้น สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ดี แม้มีกายของเนี้ย หลีกออกจากกามแล้วก็ตาม แต่ว่ายังมีความรักใคร่พอใจในกามนั้นอยู่ แม้ได้เสวยกับทุกขเวทนา อันเผ็ดร้อน ซึ่งเกิดจากความเพียรก็ดีบ่ได้เสวยก็ดี ก็บ่ควรตรัสรู้ได้ ต้านเปิ้นก็เปรียบเหมือนไม้สดอันชุ่มไปด้วยยาง แม้บุคคลตั้งใจ ตั้งใจไว้เอามาสีกันก็บ่เกิดไฟขึ้นได้ ไฟก็บ่สามารถที่จะมาติดได้เพราะไม้มันสด ไม้มันดิบ สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีกายหลีกออกจากกาม นะจากกามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ที่ชอบและไม่ชอบ หลีกออกจากสิ่งเหล่านี้ ทิ้งละความพอใจรักใคร่ในกามเสียได้ ถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาเป็นบางครั้งบางคราบางเตื้อ ซึ่งก็เกิดจากความเพียร บ่ได้เสวยก็ตาม ก็ควรตรัสรู้ได้ เหมือนไม้แห้งที่ใกล้ที่ไกลจากน้ำ เอามาบุกรุดหรือว่าคนเอาเนี่ยเอามาวางไว้ บนบกสีไปสีมาก็เกิดไฟขึ้น ฉะนั้นสาธุชนญาติโยมการปฏิบัติ เกินกรอบเกินเขตทรมานตัวทรมานร่างกายเนี่ย ไม่ใช่หนทางความสำเร็จ เอ่อ เมื่ออุปมาหนึ่งสามข้อก็ทำให้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยหรือพระสมณโคดม ได้หันว่าการทรมานตนอื้อลำบาก ไม่ใช่ทางตรัสรู้ จึงทรงหันมาเสวยอาหารตามปกติ แล้วตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญเป็นบำเพ็ญเพียร ในทางด้านจิตใจ ก็ทำให้ ครูต่างๆที่สอนก็หมดปัญญาเนาะ แต่ว่าพระพุทธองค์นี่ก็ทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระพุทธองค์ก็ได้คลายความเพียรเวียนมาบำเพ็ญ เพื่อความมากมาก ก็บ่สามารถตรัสรู้ได้จึงปากันหนี อันนี้อู้ถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนี ไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมคทายวัน แขวงเมืองปาราณสีปัจจุบันนี้เพิ่นฮ้องว่าเป็นเมืองสารนาถ ในญาติโยมการกระทำอันใดก็ตาม ถ้าทรมานกายนี่ มันเป็นอันตรายยังพอ มันก็ไม่ใช่หนทางความสำเร็จ มันเอาเป็นกามสุขัลลิกานุโยค การประกอบความเพียรใดมากๆด้วยกามยังมีกามเข้ามาติดขัดอยู่ในด้านจิตใจก็บ่สามารถ ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้อันนี้ก็ขอฝากไว้กับญาติกับโยม คืนบึ้นปะขันธิวัตต้นโจกเนาะอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
สารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารโครงการ